สวัสดีค่ะเด็กๆขานะคะ นะคะ วันนี้ค่ะนะคะเคมีพี่ต้าลูกนะคะ จะพาเฉลยข้อสอบนะคะ สอวนเคมีลูกนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกนะคะ คุณพี่เริ่มจากปริมาณสารสัมพันธ์ข้อ สามสิบสอง นะเด็กๆขานะฮะเขาบอกยังไงลูกข้อสอบข้อนี้ เขาบอกนำ A มาหนึ่งใครลูกหนึ่งกรัมค่ะนะคะนำไปละลายในกรดนะคะจากนั้นได้นำไปตกตะกอนลูกนะคะพบว่าได้ตะกอน A ซัลเฟตค่ะนะคะ หนึ่งจุดห้า กรัม A เด็กๆในหน้าขึ้นมี A หนึ่งใครลูกหนึ่งกรัมนะคะเกิด A ซัลเฟตหนึ่งจุดเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดห้า กรัมสมมติน้ำน้ำหนักจากตรงนี้ค่ะมาถึงตรงนี้ค่ะน้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นกี่กรัมลูก ศูนย์จุดห้า กรัม ซึ่งน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นคือน้ำหนักของซัลใครคะ ซัลเฟตหนูอ่านปุ๊บหนูจะทราบเลยค่ะนะกรัมของซัลใครลูกเสียงดังนะฮะซัลเฟตจะมีค่าเท่ากับศูนย์จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า กรัม และหนูต้องทราบต่อนะลูกหนูทราบตั้งแต่ต้นละกรัมของ A ค่ะนะ A ตรงนี้ต้องเป็น A สองบวกนะลูกเพราะซัลเฟตสองลบจะมีค่านะคะหนึ่งใครลูกหนึ่งกรัมแป๊บหนึ่งนะลูก นะคะจากสูตรเคมีลูกนะคะก็เขียนเป็น A ซัลเฟตจะแยกส่วนนะลูกนะคะมองเป็น A สองบวกลูกนะคะกับซัลเฟตสองใครคะอย่าแย่งกันลูกสองลบเด็กๆเงยหน้าขึ้นดูนะ A สองบวกกับซัลเฟตสองใครลูกสองลบหนูจะทราบทันทีค่ะนะคะ A กับซัลเฟตนะคะมีหนึ่งโมลต่อหนึ่งโมล นะคะมี A โมลเท่าไหร่มี A กี่โมลซัลเฟตก็ต้องมีเท่านั้นโมลทันหรือไม่ทัน นะคะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะดูจากสูตรนะเวลาแยก ทันเนาะนะคะเด็กๆเลยเงยหน้าขึ้นและเราทราบลูกนะคะมี A ทั้งหมดกี่กรัมคะหนึ่งกรัมตัว G คือกรัมนะลูกนะคะและมีซัลเฟตกี่กรัมลูกเสียงดัง ศูนย์จุดห้า ใครคะ ศูนย์จุดห้า กรัม นะคะปริมาณสารสัมพันธ์หนึ่งหนูเรียนมาจากกรัมเปลี่ยนเป็นโมลได้ นะคะเป็นยังไงล่ะคุณพี่โมลค่ะนะคะใช้น้ำหนักกรัมนะคะส่วนด้วยมวลใครลูกมวลโมเลกุล ทันไหมลูก นะคะดังนั้นเด็กๆเงยหน้าขึ้นกรัมคือเท่าไหร่ลูกหาโมลนะเราจะหาโมลใครลูกโมล A นะคะกรัมก็คือหนึ่งนะคะมวลโมเลกุลเราไม่ทราบเราติดใครคะตอบเจ้กันติด A นี่คือโมลใครคะโมล A เอาละค่ะเด็กๆคะไปดูที่ซัลใครคะซัลเฟตตัวนี้อ่านซัลเฟตนะลูก นะคะกรัมโมลของซัลเฟตนะเริ่มนะลูกนะโมลของซัลเฟต ช่วยเจ้นะ นะคะ กรัมของซัลเฟตคือ ศูนย์จุดห้า โมลของซัลอ่ามวลโมเลกุลของซัลเฟตก็คือ เก้าสิบหก เก้าสิบหก มาอย่างนี้นะลูกเงยหน้าขึ้นซัลเฟอร์สามสิบสองลูก O ตัวละสิบหกนะคะแต่มีสี่ตัวหกสิบสี่เห็นไหมฮะรวมกันเป็นเก้าสิบเท่าไหร่ลูกเก้าสิบหกอย่าลืมนะโมลคือกรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลนะคะนี่สูตรเขาทันไหมลูกอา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 เด็กๆคะถ้าดูจากสูตรค่ะนะฮะหนูจะเห็นว่า A กับซัลเฟตโมลเขาเป็นไงกันเท่ากันลูก A หนึ่งโมลจะเท่ากับซัลเฟตหนึ่งโมลทันไม่ทันนะฮะ A หนึ่งใครลูกหนึ่งโมลจะเท่ากับซัลเฟตหนึ่งโมลดังนั้นค่ะนะคะโมล A กับโมลของซัลเฟตพี่ต้าเลยจับเป็นไงกันคะเด็กๆคะเท่ากันลูกนะคะโมล A มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย A นะคะก็คือกรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลเราไม่ทราบ A ว่าหนักเท่าไหร่เราติด A นะคะเท่ากับใครลูกนะคะโมลของซัลเฟตลูกนะคะก็คือศูนย์จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า ส่วน เก้าสิบหก ลูกนะคะเด็กๆเงยหน้าขึ้นนะคะตัวเลขนิดเดียวลูกนะคะนะคูณไขว้นะคะและทำอะไรให้ออกนะคะ A จะมีค่าเท่ากับใครลูกนะฮะเก้าสิบหกหารด้วย ศูนย์จุดห้า พี่ต้าสอนเสมอเด็กๆคะอะไรก็ตามนะคะหารด้วย ศูนย์จุดห้า อยู่หมายถึงเอาตัวนั้นค่ะนะคะไปคูณสองนะคำตอบจะตอบหนึ่งเก้าเท่าไหร่ลูกหนึ่งเก้าสองเลยตอบข้อข้ององูค่ะเด็กๆขานะคะสวัสดีค่ะ